ทุกคนสวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะสำหรับนี้ก็เป็น อี พี ห้า นะคะณกรุงปรากประเทศเช็กเกียนะคะทุกคนค่ะ ตามคำสัญญานะคะ หลังจากที่เราแวะทานข้าวเติมพลังกันแล้วนะคะ เราก็มีพลังนะคะ เดินต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะทุกคนค่ะ จะพาทุกคนไปตามหาโบสถ์สวยงามนะคะ โบสถ์ที่อลังการนะคะ อยู่บนภูเขานะคะทุกคนค่ะ แต่ตอนนี้นะคะเราไปตามหาทางขึ้นกันก่อนนะคะทุกคน ทางฝั่งที่เราข้ามมานะคะ อีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำนะคะ จะไม่ค่อยมีรถสัญจรเยอะเท่าไหร่นะคะ นักท่องเที่ยวส่วนมากก็จะใช้รถรางกันนะคะ ทุกคนอย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยนะคะ อีลุงตุงนางจากสายไหนเป็นสายไหนนะทุกคน ก่อนข้ามก็ต้องดูดีๆนะคะ ทุกคนค่ะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปตามหาทางขึ้นโบสถ์พร้อมๆกันเลยนะคะ ทุกคนค่ะ นี่เลยค่ะ เราก็เดินลัดออกตามซอกตามมุมนะคะ ก็ยังไม่เจอนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เราไม่ท้อค่ะ เพื่อที่เราจะได้ขึ้นไปดูโบสถ์นะคะ ทุกคน นั่นนะคะ ที่เพื่อนๆเห็นปลายโบสถ์อยู่นั่นนะคะ เราจะขึ้นไปตรงนั้นกันนะคะ ทุกคนค่ะ ทุกคนเชื่อไหม คือมันสวยมากจริงๆค่ะ ทุกคน อันนี้ไม่ได้พูดคำว่าสวยมากเปลืองนะคะ แต่มันสวยจริงๆค่ะทุกคน จากที่พลได้เห็นนะคะ มันทำให้เรานึกย้อนไปถึงสมัยวัยเด็กค่ะทุกคน พลเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะเคยเห็นเหมือนพลนะคะ เวลาไปตลาดนัดนะคะทุกคนคะ มันจะมีร้านขายโปสเตอร์ค่ะทุกคน โปสเตอร์ที่เป็นรูปดารานะคะ รูปวิว รูปธรรมชาตินะคะ รูปน้ำตกนะคะ หนึ่งในนั้นก็มีรูปของตึกของเมืองฝรั่งนะคะทุกคน ซึ่งคุณแม่ที่บ้านนะคะ ชอบซื้อมาติดฝาผนังนะคะทุกคนค่ะ มันเลยทำให้เรานึกย้อนไปว่าเมื่อก่อนฉันเห็นแต่ในรูปโปสเตอร์นะคะ หรือในหนังฝรั่งต่างๆนะคะทุกคน แต่วันนี้นะคะพรได้มาสัมผัสนะคะ ได้ดูด้วยตาของตัวเองจริงๆนะคะ ทุกคน มันสวยยิ่งกว่าในรูปโปสเตอร์อีกนะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราไปตามหาทางขึ้นกันค่ะทุกคน และแล้วเราก็หาทางขึ้นเจอนะคะ ทุกคน หลังจากที่เราเดินตามหากันมานานนะคะ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปข้างบนกันนะคะ ทุกคนค่ะ นี่เลยค่ะ นี่ก็คือเราจะเดินขึ้นบันไดกันไปนะคะ ทุกคน ถามว่าสูงไหมก็สูงนะคะ แต่เขาออกแบบบันไดมาแบบว่าทำให้เราดูไม่สูงนะคะ ทุกคน เดินง่ายนะคะ ทุกคนค่ะ นี่เลยค่ะ แบบพักเท้าไปด้วยเลยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างบนกันนะคะ ตอนนี้น้องฝรั่งน้อยของเราก็มีแรงขึ้นมาเยอะเลยนะคะ เพราะว่าเพิ่งทานเบอร์เกอร์ไปสองชิ้นนะคะ ทุกคน ไปกันค่ะ ลุยกันเลยนะคะ ทุกคน ไปดูบรรยากาศข้างบนกันนะคะ และแล้วเราก็ประสบความสำเร็จนะคะ ทุกคนค่ะ เดินตามหาและก็เดินขึ้นเขามาดูนะคะ มาดูตามความตั้งใจที่เราตั้งใจว่าอยากจะขึ้นมาดูข้างบนนี้นะคะ อยากขึ้นมาดูโบสถ์ที่มีความสวยงามและความอลังการนะคะ ทุกคนค่ะ แต่ก่อนที่จะเข้าไปดูโบสถ์นั้นเรามาดูลานตรงนี้กันก่อนนะคะ ทุกคน สวยมากค่ะ ทุกคน นี่คือขนาดเราเห็นในคลิปนะคะ เรายังมีความรู้สึกว่ามันสวยดูมีเสน่ห์น่ามองนะคะ ยิ่งถ้าเราได้เห็นของจริงด้วยตาของเราเองนะคะ ทุกคนมันสวยมากค่ะ มันดู ดูดูอึ้งนะคะทุกคนคือเราจะยืนหมุนรอบด้าน สามร้อยหกสิบ องศา ชื่นชมความงามของสถาปัตย์ศิลปะนะคะ รูปปั้นต่างๆนะคะ ที่เขาประดิษฐ์ประดอยเป็นช่างฝีมือนะคะ ทำออกมาได้สวยมากจริงๆค่ะทุกคน นี่เลยค่ะ นักท่องเที่ยวตรงนี้ก็จะไม่มีแล้วนะคะ เพราะเขาจะเข้าไปข้างในโบสถ์กันนะคะ ทุกคนค่ะ นี่ทุกคนอย่างที่บอลบอกนะคะ ใครที่ชอบเช็คอินชอบถ่ายรูปนะคะ ถ้ามาเที่ยวที่กรุงปรากนะคะ ประเทศเช็กนะคะ วันละร้อยละพันรูปก็ไม่เกินจริงค่ะทุกคน เพราะว่ามันสวยมากค่ะ มันไม่สามารถที่จะเดินละหรือเดินผ่านไปโดยที่เราไม่เก็บไว้เป็นความทรงจำเลยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราไปตามหาทางเข้าโบสถ์กันนะคะ ทุกคนจะถึงโบสถ์แล้วมาลุ้นกันค่ะ คือตื่นเต้นมากเลยนะคะ ทุกคน เราอยากดูว่าสวยจริงไหมนะคะ ทุกคนค่ะ นี่เลยค่ะทุกคน มันสวยมากค่ะ ใหญ่อลังการมากจริงๆค่ะ ทุกคน สวยมาก สวยสมกับที่เราตั้งใจนะคะ พากันเดินตามหาทางขึ้นเขามานะคะ ทุกคน ดูค่ะข้างบน เป็นการสร้างโบสถ์ที่สวยมากจริงๆค่ะ ทุกคนค่ะ คือโบสถ์แห่งนี้นะคะ ทุกคน เป็นโบสถ์ที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่บอลเคยเห็นมานะคะ ทุกคน คือใหญ่มากอลังการมากแล้วก็สวยมากเลยค่ะ ทุกคน งานก่อสร้างนะคะ งานศิลปะงานตกแต่งงานแกะสลักต่างๆนะคะ ละเอียดมากค่ะทุกคนนะคะ ถ้าเราได้มองของจริงนะคะ เราจะทึ่งมากค่ะทุกคนค่ะ แต่ว่าเสียดายมากเลยนะคะ ไม่ได้พาทุกคนเข้าไปดูความสวยและความอลังการข้างในนะคะ ทุกคนคะ เราไม่ได้จองตั๋วออนไลน์มา เราจะต้องไปต่อแถวซื้อตั๋วเข้าไปข้างในนะคะ ทุกคน คือนักท่องเที่ยวต่อคิวกันยาวมากเลยนะคะ คือเรามีอีกหนึ่งกิจกรรมที่จะไปทำต่อจากการที่เรามาดูโบสถ์นะคะ ทุกคน เรากลัวไปไม่ทันนะคะ นั่นก็คือแพลนการเที่ยวของเราในวันนี้นะคะ ทุกคนค่ะ เรามีเวลากระชั้นชิดมากเลย แต่ไม่เป็นไรนะคะ ทุกคน อย่างน้อยเราก็ได้เห็นความสวยงามและความอลังการข้างนอกนะคะ ทุกคน สวยมากจริงๆค่ะ เรามาดูด้านข้างกันนะคะ ทุกคน สวยมากค่ะ ทุกคน นักท่องเที่ยวที่อยู่ข้างนอกก็จะประมาณนี้นะคะ เพราะทุกคนเข้าไปอยู่ข้างในกันหมดแล้วนะคะ ทุกคนน่าจะนักท่องเที่ยวเต็มอยู่เหมือนกันนะคะ ข้างในทุกคนนี่เลยค่ะ สวยมากค่ะ นี่ก็คือปลายยอดโบสถ์ที่เราเห็นตอนอยู่ข้างล่างนะคะ ทุกคนค่ะ ตรงนี้จะเป็นข้างๆนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินย้อนไปข้างหลังนะคะ ทุกคนไปดูความสวยงามข้างหลังกันต่อนะคะ และนี่ก็จะเป็นโซนด้านหลังของโบสถ์นะคะทุกคนก็สวยไม่แพ้จากโซนด้านหน้าเหมือนกันนะคะทุกคนนี่เลยค่ะอลังการมากค่ะทุกคนสวยจริงๆสมกับที่เรานะคะอยากจะขึ้นมานะคะทุกคนอันนี้เป็นบรรยากาศของข้างล่างนะคะทุกคนบรรยากาศข้างล่างที่พลเคยพาทุกคนเดินวนหาแม่น้ำนะคะก็จะอยู่ข้างล่างนี้นะคะทุกคนค่ะตอนนี้เราไปตามหาทางลงกันก่อนนะคะทุกคนและแล้วเราก็เป็นผู้ประสบภัยขาลงนะคะขาขึ้นโล่งมากค่ะทุกคนแต่ขาลงนะคะนักท่องเที่ยวต่างทยอยกันลงมาจากเขาแล้วนะคะทุกคนมาลุ้นกันนะคะว่าเราจะไปทันนะคะกิจกรรมล่องเรือที่เราทำนัดไว้หรือไม่นะคะทุกคนคะเราจะพาทุกคนไปล่องเรือชมบรรยากาศนะคะสองฝากฝั่งของแม่น้ำวอลตาวากันนะคะทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเราจะไปล่องเรือนะคะบ๊ายบายค่ะ